ขอพูดถึงน้องสกายหน่อยดีกว่า
ครับ
เออเขาเป็นยังไงหนาขึ้นหรือยัง
ใช่อ่ะ
60 Days Best of Me ในช่วงนี้นะฮะหนึ่งในผู้คนที่เข้ามาร่วมแคมเปญกับเรา ต้องบอกว่าคนในวงการหลายคนเข้าร่วมโครงการ 60 วันกับเราในครั้งนี้ด้วยนะฮะซึ่งน้องสกายตอนนี้ล่าสุดยังไงฮะธัญญา
ค่ะ ล่าสุดเห็นว่ามีปัญหาหนักใจพอ
ครับ
อะไรล่ะ
สมควรเรื่องอะไรล่ะ เขาเป็นคนกินยากไง ใช่ไหมวูดดี้
เออแล้วตัวเขาผอมมากเขาเล็กมากอะ
ครับ แห้งเลยล่ะต้องใช้
ใช่
แห้งเนาะ
คำว่าแห้ง
กินยา
นะ ตอนนี้มีเรื่องหนักใจคือเวลาออกกำลังกายเนี่ยเขาก็น้อยใช่ไหมฮะทั้งที่ความจริงเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าต้องออกกำลังกายอย่างน้อย
ก
3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ด้วยความที่เขาเป็นสายบิวไงคือสร้างกล้ามเนี่ยต้องมีการเพิ่มน้ำหนักถูกไหมฮะตอนนี้น้ำหนักก็ยังไม่ถึงเป้าที่วางไว้ซึ่งขาดอีกประมาณ3โลเนี่ย
3 โล
3 โล
3โล3โล
อันนี้ต้องเพิ่มใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้
คนอื่นต้องลดอันนี้ต้องเพิ่ม
เรื่องอาหารที่สกายบอกไว้ว่าผักผลไม้ทานได้บางชนิดเนี่ยแต่ความจริงคือทานผักผลไม้ได้น้อยมาก ไม่กี่อย่างจริงๆนะครับ น้องสกายนี่มีโอกาสเจอกับนี่ด้วยณเดชน์
ค่ะ
เล่นยิมเดียวกัน แล้วก็บอกว่าอยากมีหุ่นดีเหมือนพี่ณเดชน์แต่ต้องมันใช้เวลานานมากนะณเดชน์เนี่ยประมาณ2
นั่น
ปีนะครับคุณผู้ชม
โอ้
2 ปีด้วยกัน ตอนนี้อุปสรรคจริงสำหรับน้องสกายจริงๆ คือเวลาและการทานอาหารต้องทานให้ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องต้องปรับตรงจุดนี้นะฮะ เดือนหน้าจะต้อง speed ให้เต็มที่ครับคุณผู้ชม
ทีนี้พอพูดว่า2 ปีเนี่ยมันก็ดูเหมือนมันนานนะมันเยอะท้อแท้เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยให้น้องสกายผ่านช่วงไตรมาสแรกไปก่อนดีกว่าคือเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาไปยิมไง
ครับ
ก็ต้องมีเวลาต้องมีวินัยเนาะแล้วก็เรื่องกินด้วยอ่ะทานยากนี่มันก็ยากใช่ไหม
อืม
ถูกต้องทานยากนี่มัน
ทำยังไงอ่ะ
เนาะ
ยากมาก เวลาคนเรากินอะไรไม่ได้เนี่ยหรือว่าคือโตขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ฝึกในการกินไง ดังนั้นการที่คุณจะกินอกไก่กินโปรตีนเยอะๆเนี่ยยัดเข้าไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันท้าทายมากแต่มันง่ายมากถ้าเกิดว่าคุณแค่ปรับโหมดสมองคุณว่าเฮ้ยเราจะบึกนะเราต้องกินนะแล้ว
อือหือ
บอกจิตเรา
เราก็ฝึกต้องบอกจิตเราจริงๆการแปลงร่างไม่ว่าจะบึกขึ้นหรือว่าจะผอมลงมันแค่ปรับจิตเท่านั้นเอง
อือหือ
คนเราถ้าไม่สามารถเอาชนะจิตของเราได้หรือว่าสมองเราได้เนี่ยนะฮะมันจะมีคำพูดในหัวที่มันจะก้องกังวานตลอดเวลาว่าอย่ากินเลยไม่ได้หรอกเช่นแบบว่าอู้อย่าไปลดเลยกินพิซซ่าเหอะอะไรเงี้ย
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งคำพูดเหล่านี้นะคุณผู้ชมคุณจะต้องแบบ กดมันให้ได้
มันจะหลอนอยู่ในหัวตลอดเวลาใช่ไหม
ถูกต้องมันจะหลอนตลอดเวลาถ้าคุณกดมันได้แล้วมีเป้าที่ชัดเจนว่าเฮ้ยถ้าเราจะเอาหุ่นเป๊ะหุ่นบึกเราจะต้องกินโปรตีนเยอะๆนะ
อืม
บอกกับตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคุณก็จะบรรลุเป้าหมายเอง
เราอัดเวย์อย่างเดียวได้ไหมสมมติไม่อยากจะเคี้ยวเนื้อเป็นก้อนๆไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ มันไม่ใช่ว่าอย่าอัดเวย์แล้วก็จะพองไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อีก
คือวิธีที่ดีที่สุดก็คือเอาโปรตีนจริงๆยัดใส่ร่างกาย
ไม่แต่
เขา
ยังไงนะ
คือจะบอกว่าสกายเนี่ยเป็นคนตั้งใจมากนี่คือข้อดีเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนตั้งใจและเป็นคนไม่บ่นไม่ท้อ
อือหือ อืม
นะฮะ
โอ้ชอบตรงนี้แหละ
คือเขามีวินัยมาก
นะ สำคัญอ่ะข้อนี้มีวินัย
ข้อแรกเลยของคนที่จะแปลงร่างได้กับ 60 Days ของเรา คุณจะต้องมีวินัย
อือหือ
คุณสองคุณจะต้องมีสัจจะ เช่นถ้าคุณบอกว่า 60 วัน คุณจะตั้งใจ คุณต้องทำทุกวัน วินัยสัจจะ 60 day ไม่มีวันหยุดนะครับ
อืม
หมายถึงว่าคุณไม่สามารถจะบอกโอ้วันนี้ช่างมันเถอะปล่อยปล่อยไป เพราะว่าเมื่อคุณปล่อยไปปั๊บ คุณก็จะไหลไปอีก 2 3 4 วัน แล้วคุณก็จะเลิกออกกำลังกายเลย สังเกตไหมว่าคนที่พยายามลดและเขาไม่ประสบความสำเร็จ และเขาแพ้คือแพ้พ่ายตัวเอง เพราะว่าเขานั้นไม่มีสัจจะกับตัวเอง บอกว่าจะลดและผ่านไป 4-5 วัน ท้อเหนื่อย
เดี๋ยว 60 day ไม่มี
ยอมแพ้
cheating day เลยเหรอ
Cheating day
จริง ๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีสัจจะว่าอะสมมุติ 7 วันเนี่ยมีสักวันหนึ่งที่ฉันอยากจะปล่อยไหล
อืม
ก็ได้แต่บางคนเนี่ยทำไม่ได้ไงร้อยละประมาณ 90 ทำไม่ได้อ้น
ปล่อยไหล
ปล่อยแล้วไปเลย
ปล่อยไหลปล่อยไหล
ปล่อยไหลจะเยอะ
ไหลไปเลย
ดังนั้นวูดดี้แนะนำว่าบางทีระหว่างที่คุณฟิตร่างกายอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะเผลอไปกินพิซซ่าชิ้นหนึ่ง
อือหือ
แค่รู้ว่ากินพิซซ่าชิ้นหนึ่งคุณก็ต้อง burn มากขึ้นอ่ะวูดดี้ว่าแนวทางนี้ดีกว่า ดีกว่าที่ว่าอ่ะปล่อยทั้งวันให้มันปล่อยไหล ผมเห็นหลายคนละปล่อยไหลไปปุ๊บไม่กลับมาเลย มันไหลไปไกลเลย
อืม
ไหลไปเลย
อืม
ไหลกลับมาไม่ได้
นี่ไง
นะ
ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้เนาะเป็น
ใช่ใช่
สำคัญมาก
กำลังใจให้น้องสกายแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในโปรแกรมนี้นะคะ
จะรอดูหุ่นแซ่บๆของน้องสกายนะคะ
โครงการ 60 Days Best of Me เราทำร่วมกับทางสสส และต้องขอบคุณ partner ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม CP Meiji เดี๋ยวมาดูกันและกันว่าจบโครงการนี้แล้วประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยนะหุ่นน้องสกายจะบึกแค่ไหน แต่วู้ดดี้การันตีว่ามันจะต้องพองออกมา
อือหือ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
ฮะกด
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ตรงลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิ